สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอ คอมเมนต์เกาหลีใต้ ซึ่งเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2566 เวลา 21 นาฬิกา ณ ปทุมธานีสเตเดียม ได้มีการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรอบสุดท้าย ในรอบ 8 ทีม ทีมชาติไทยแชมป์กลุ่ม A พบกับทีมชาติเกาหลีใต้ รองแชมป์กลุ่ม B เกมนี้หากใครชนะ จะได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลโลก 2023 ที่ประเทศอินโดนีเซีย ระหว่างวันที่ 10 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 2 ธันวาคม 2566 นี้นะครับ ซึ่งผลปรากฏว่าทีมชาติไทย U17 แพ้เกาหลีใต้ 1-4 พลาดตั๋วไปฟุตบอลโลกนะครับ เอาละครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เรามาฟังคอมเมนต์ชาวเกาหลีดีกว่านะครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันยังไง คอมเมนต์ที่ 1 จุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของเกาหลี คือผู้รักษาประตู ในความเป็นจริงทั้งสองประตูที่เสียให้อิหร่าน เขาสามารถป้องกันได้ และเขายังคงชกบอลออกไป เขายังไม่เก่ง ซึ่งเพิ่มความวิตกกังวลในการป้องกันอย่างต่อเนื่อง คอมเมนต์ที่ 2 ขอบคุณทั้งเกาหลีและไทย คอมเมนต์ที่ 3 ประเทศไทยทำได้ดี มันเป็นการแข่งขันที่ดี คอมเมนต์ที่ 4 ผู้ตัดสินจีนเมิน2จุดโทษของเกาหลี ตัดสินใจลำเอียงเข้าข้างไทยมาก เขาไม่มีคุณสมบัติที่จะตัดสิน คอมเมนต์ที่ 5 ถ้าผู้ตัดสินเป็นคนที่เหมาะสม ผมคิดว่าเด็กๆคงจะไม่ยอมเสียประตู คอมเมนต์ที่ 6 สบายใจที่ไม่มีการส่งบอลพลาดเหมือนที่ผ่านมา ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ที่ 7 เมืองไทยก็เล่นดีเหมือนกัน ทีมชั้นนำของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดูเหมือนจะเป็นประเทศไทยอีกครั้ง เวียดนามต้องพัฒนาเพิ่มเติม คอมเมนต์ที่ 8 ไทยมีทักษะพื้นฐานที่ดี เช่นการเก็บบอล การเลี้ยงบอล อย่างไรก็ตาม ความแข็งแกร่งที่ลดลงในช่วงครึ่งหลังดูเหมือนจะชัดเจน คอมเมนต์ที่ 9 ฟุตบอลและกรรมการจีน ไล่ออกจากประชาคมโลกถาวร คือคำตอบที่ถูกต้อง <laughs> คอมเมนต์ที่ 10 ผู้ตัดสินจีนคือปัญหา นั่นเป็นสัญญาณว่าไม่เป็นไรที่จะเล่นสกปรก คอมเมนต์ที่ 11 ไทยก็ทำได้ดีเช่นกัน ความเด็ดขาดไม่ดี สถานการณ์เข้ารอบลึกๆมักจะกดดัน คอมเมนต์ที่ 12 แนวรับที่อ่อนแอคือจุดอ่อนของทีมเกาหลี และพวกเขาก็เสียประตูแรก พวกเขาก็ไม่สามารถหาทางบุกต่อได้ และอาจจะพ่ายแพ้ การที่พวกเขาเสียประตูให้กับทีมชาติไทย ได้เผยให้เห็นถึงปัญหาในการป้องกันของพวกเขา เอาละครับ ก็จบลงไปแล้วสำหรับคอมเมนต์เกาหลีใต้นะครับ ส่วนมากก็จะมาบ่นผู้ตัดสินชาวจีนและกองหลังของพวกเขานะครับ เอาละครับ ใครมีความคิดเห็นกันยังไง ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินหลอนๆก็จะขอกล่าวคำลาว่า ขอบคุณและ bye bye Thailand U17